ฟ้าดินจะขวางแต่เราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แค่สิ่งใด
แฟนคลับแต่ละคนบอกให้มั่นใจนะมากขึ้นหน่อยนะ มั่นใจมากขึ้นหนูก็ยังบอกมั่นใจมากขึ้นโอเคโอเคมั่นใจสู้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดีขึ้นจริงๆ
เออ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เฮียด้วยผมด้วยครับ เหมือนแบบเราก็
อ่ะอันนี้เมื่อกี้ชมตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ ก็โอ้โหเฮียร้องมาสามปีแล้ว
อ่าใช่
ถ้าไม่ดีขึ้นก็คือ ไม่ร้องแล้ว
<laughs>
<laughs> ให้ดีขึ้นหน่อย
ได้
ดีกว่า
จริงๆก็ได้จริงๆก็ได้หนูเป็นแบบอย่างเหมือนกันฮะเพราะว่าหนูชอบร้องเพลงแล้วก็ตั้งใจร้องมากเพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนหนูก็เป็นแบบ ครูอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยแบบว่าให้ร้องหรือว่าให้ตั้งใจในการร้องหรือว่าแบบร้องให้ถูกวิธีอะไรเงี้ยครับผม คนคนที่จะบอกว่าคิดถึงกันตลอดเวลาแปลว่าไม่ได้คิดถึงจริงฮะใคร ในชีวิตคนเราหนูคิดถึงอ่ะพรุ่งนี้ก็คิดถึงก็แปลกใครจะไปเชื่อถูกป่ะหนู มันต้องให้ความคิดถึงทำงานกันบ้าง
อื
บอกทุกวันก็ไม่เชื่อหรอก
ม อืม ก็ <laughs> ไม่ได้เจอหลายวันอยู่ครับ ก็ได้ทำงานอยู่บ้างครับ
ทำงานอยู่บ้างทำงานทุกวัน
<laughs> ไม่หมายถึงว่า
พอพอ
ความคิดถึงก็ได้ทำงานอยู่บ้
อ๋อ
พอความคิดถึงทำงานแล้วความรู้สึกเราเป็นไงนะ
าง ก็เอ่อปกติแบบที่ผ่านมาจะเจอกันแทบทุกวันครับ แต่ว่า
เอาหนูไม่ดีใจหรอจะได้แบบว่าเออแบบ เบื่อหน้าเฮียแล้วนานๆทีค่อยเจออะไรเงี้ย
เอ้า
อันนี้มาในเชิงน้อยใจ
เออใช่
มาเชิงตัดพ้อซะงั้นแหละ
<laughs>
<laughs>
แต่จริงๆพูดคิดถึงกันบ่อยไหมคะหมายถึงว่ามีแบบส่งข้อความแบบนี้ไม่เจอกันแล้วคิดถึงกันบ่อยไหม
บ่อยไหมไม่ไม่บ่อยไม่บ่อยครับเพราะว่าเจอกันบ่อย ใช่ฮะนานๆทีจะแบบ
เจอกันมากกว่า
ใช่ครับปกติเจอกันเยอะครับ
ใช่เจอกันมากกว่า ไม่เคย ไม่เคยเกิน
เรียกว่า แทบ โหแต่แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณแบบหก
ไม่เคยเกินเจ็ดวัน ก็ไม่ก็ไม่ถึงหรอก
หกเจ็ดวันครับที่ไม่ได้เจอใช่รู้สึกว่าจะนานสุดในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
หลายเดือนแล้วเหรอที่ไม่ที่ไม่เจอหมายถึงว่าในช่วงเจ็ดวันยังไม่เจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ฮะก็หนูก็มีงานเฮียก็มีงานฮะวันนี้ก็ทำหลายโปรเจกต์อะไรเงี้ย
อืม
เอาแล้วคิดถึงกันมีการแบบเขาเรียกนะมีพอเจอกันแบบมีทักทายหรือมีอะไรยังไง บ้างไหมคะ
มีแซวมากกว่าชอบแซวแล้วนี่ก็ถามไปอะไรนะขอทอขอขอทอคืออะไรหนู
คอถอ
เออขอถอคืออะไรหนู
อ๋อทอคิดถึง ใช่ไหม
แล้วพอตอนแรกผมไม่รู้ ตอนแรกผมไม่รู้จริง แล้วตอนนี้ต้องอ่านแบบว่าอ่ะแฟนคลับโพสต์อะไรนะ อ๋อคิดถึงอะไรเงี้ยเออ
เดี๋ยวพิมพ์
ต้องมีมอมอข้างหลังด้วยลูก
อะไรนะครับ
ต้องมีมอมอข้างหลังด้วย
มอมอคืออะไรอะครับ
มากๆไงลูก
อ๋อโอ๊ย
อ๋อ
อ่ะโอเคเราข้ามข่าวนี้ไปเลย
อ่า <laughs> ไปเรื่องต่อไปค่ะ
เออถามถึงซีรีส์บ้างได้ไหมคะเป็นไงบ้างซีรีส์
วันนี้วันนี้ก็มีออกกองฮะแต่วันนี้เรามีงานฮะวันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งฮะผมมีจิมมี่โอมแล้วก็มีนักแสดงที่เขาเพิ่งปล่อยรูปมา
อืม
อ่า
ก็มีแบบหลากหลายนักแสดงมาก
อืม
อืม
อย่างที่บอกมันเป็นแบบโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูเพราะว่าเราก็ใส่สุดเหมือนกันครับผมใครที่ไม่ได้เห็นผมบูก็จะเห็นผมบู ใครที่ไม่ได้เห็นหนูแบบองอาจมีมาดอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นหนูแบบ strong แข็งแกร่งมากขึ้น
อืม ปกติอาจจะแบบว่ามีแต่ยีรอยยิ้มครับ
ใช่
อ่า
ใช่ อาจจะไม่ได้ทำหน้าแบบว่าเชิดเชิดเท่าไหร่
ใช่
อ่า
ถ้าพูด
แต่ว่าพอไปอยู่ในซี
พอเป็นเรื่องนี้ไงเราเชื่อดเราถึงขึงขัง
ถ้า
เราแบบว่าต้องมีความเป็นเจ้าชาย
อ่
อ่า
ไงครับ อาจจะต้องแบบ
า
เจ้าชายอ่ามีมีลุก แบบความเจ้าชาย
keep look หน่อยครับ
แล้วชีวิตจริงล่ะ
ก็นี่ไง
เออ
<laughs> ยิ้ม
ถ้าใครอยากเห็นหนูด่าเฮียก็ไปดูในซีรีส์ฮะ <laughs> ด่าด้วยสายตาอะไรเงี้ย
อ๋อเขาควบ อ่าเขาเขาควบคุมเกมได้ใช่ไหมว่าเพราะซีรีส์เรื่อง
เออ
ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี้เขาเป็น ค่ายใหญ่
เพราะว่าในในตัวนิยายก็จะมีปรับเปลี่ยนด้วยครับผมในซีรีส์ก็จะมีปรับเปลี่ยนด้วย รับรองว่าสนุกแน่นอนฮะ
ใช่ครับ
องค์ชายมีซีนใหญ่ๆเยอะไหมฮะ
ซีนใหญ่ๆเหรอครับ
ใหญ่ทุกซีนนะที่ถ่ายมา
ใหญ่ทุกซีนชื่อ
เหนื่อยอ่ะ
ซีนของชายคือใหญ่ทุก
เยอะนะครับซีนแบบเหมือนแบบทุกช่วงของเนื้อเรื่องมัน
อืม
อืม
สำคัญหมดเลยครับ
เออ
ตั้งแต่แบบเอ่อก่อนไปที่เอมเอมารีอย่างเงี้ยเอมารีก็เป็นประเทศสมมุติที่ชลานมาตามคณินกลับไปครับช่วงก่อนที่จะเข้าประเทศก็ซีนสำคัญสำคัญเยอะนะซีนใหญ่ถ่ายยากเยอะครับ
เออ เออ เกือบมา เออเออ เออ
ซีนที่ไม่เคยถ่ายมาในชีวิตด้วยนะหนูแบบว่า
แล้วพอ ใช่เออแล้วพอยิ่งเข้าวังไปแล้วอ่ะก็ยากเหมือนกัน
<laughs>
อยาก
ครับ ใช่อืมใน
เพราะต้องมีความเป็นองค์ชายเข้ามา
ใช่ครับ แล้วไหนจะแบบว่าวังน่าจะต้องแบบยิ่งใหญ่ แล้วก็มีแบบองครักษ์เยอะแยะมากมายครับ เล่นก็ยากแล้วก็
มีเฮียมีเฮียแค่คนเดียว
อ่ามีคนเดียว
ครับ
ก็จะมีคนอื่นด้วย
อะอย่างอย่างเฮียค่ะ
ครับผม
ใน part ของเราจะหล่อเท่คูลไหมคะ
เอ่อสนุกฮะสนุกเราก็ได้ซ้อมบูแล้วก็เรารู้สึกว่า
ตอบตรงคำถามเขาถามว่าหล่อไหมเทพครูไหม
อะไรนะ หล่อไหม
เออ
คุณครูไหมคะกับบทบาทนี้
สำสำหรับผมในใน character เรารู้สึกว่ามันเกินตัวผมไปหน่อย
เอาจริงเหรอไม่จริงสิวิธีหล่อนะ
ใช่ เหมือนเทียบไม่เท่า
อ่า
ก็ก็ประมาณหนึ่งฮะ
อ่า
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
<laughs>
รู้สึกว่ามันต้องมีแบบมาดแล้วก็แบบอ่าบุคลิกด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีการบูอะไรเงี้ยแล้วปกติถ้าพูดตรงๆก็เส้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เส้นยึดมันเลยต้อง warm <laughs> มันเลยต้อง warm หน่อย
เส้นยืดน่ะ
warm เยอะอะเออ
เออ
เตรียมความพร้อมร่างกายยังไง
เราเราเรามีเรามีฉากแอคชั่นฉากบูเยอะเหรอ
โอ้ยไปไปหลายซีนแล้วเหมือนกันฮะ
พี่ตี
เยอะครับ
ไปหลายซีน
อืม
บางทีก็แบบว่าเหมือนเราต้องทวนไปด้วยเพราะมันเยอะอย่างเงี้ยก็มาทวนกับหนูนี่แหละ
อืม เออ
แล้วหนูแบบหืม
<chuckles> มาทวนกับหนู
ทำไม ให้ให้หนูเป็นคู่ซ้อม
<chuckles> มาทวนกับหนูแปลก
<laughs> มา
แกล้งหนูแกล้งหนู
มาชวนกับหนูมาซ้อมบทกับหนู
<chuckles> ๆมาซ้อมแอกชัน
หนูยืนเป็นกระสอบ
กัน หนู
กับหนู
เป็นคู่ซ้อมได้ไหมเป็นคู่ซ้อมแอ
<chuckles>
เออไม่
คชั่นได้ไหม
ไม่ได้
อะไรนะฮะ
ได้ไหมคะ
ครับ <chuckles>
ไม่ได้หรอ
ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะหนูไม่ได้ซ้อมมา แต่ถ้าหนูก็เคยคิดนะว่าหนูเราควรบู๊กันสักหนึ่งแมตช์ไหม
เออ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำกันหรือยัง
ถ่ายไปแล้วเรื่อง
ถ่ายไปแล้วเนาะ
คิวสิบสิบห้าสิบหกแล้วฮะสิบหก
คือบอก
ประมาณสิบหกครับ
วันนี้
ใช่ อย่างวันนี้ที่เราไม่ได้ไปก็ อุ๊ย เหมือนเป็นซีนแรก ๆ ที่ได้เข้าวัง
อ่า
ใช่ วันนี้เหมือนเขาแบบ อ้อ จัด จัดหนักแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ แล้วครับ
อืม
ก็อดใจรอเนาะ
จัดหนัก
ทุกคนลุ้นมากกับซีรีส์เรื่องนี้ของเธอสองคน
ผมก็ลุ้นครับ ตื่นเต้นน่ะอยากนี่อยากข้ามไปตอน
ลุ้นเหมือนกันฮะ
on แล้วครับ ตื่นเต้นน่ะ
คืออยากคืออยากจะบอกว่ามันมันสนุกมาก
อยากดูแล้วอะ
ตอนที่หนูบอกว่าตอนตอนที่แบบบทมาแล้วฮะบทมาแล้วแบบผมยังอ่านไม่ถึงไงอุ้ยตอนเข้าไปในวังอ่ะสนุกมาก
เออ มันสนุก
หนูแบบสนุกมากอยากจะอ่านต่ออะ
ใช่ครับ ชอบ
<chuckles>
ชอบเนื้อเรื่องมาก ขนาดแบบ เอ่อ ช่วงที่เพิ่งอ่านบท อย่างเงี้ยครับ อ่านเองแล้วแบบ อุ๊ย อยากอ่านต่ออะ แล้วตอนนั้นบทยังมาไม่ครบครับ ต้องรอ
ทยอยมา
รอไม่ไหวอะ เลยต้องแบบ
สนุก
ใช่ครับ เลยต้องเอาเนื้อเรื่องย่อ ๆ มาอ่านต่อ เพราะว่ามันค้างคาครับ
และขายขนาดนี้ก็อยากดูแล้วเนาะ
อืม
อดใจรอกัน
สนุกสนุกฮะสนุก
นิดนึงเนาะ ทีนี้มาถาม part เดี่ยวของแต่ละคนบ้างนิวขาเห็นว่าเตรียมเดบิวต์เนาะ
อ๋อใช่ครับ
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยว เอ่อ วันที่ ยี่สิบ นี้ครับ ประมาณอีก เก้า วัน ก็จะมีเพลงซิงเกิลญี่ปุ่นครับ ที่จะปล่อยออกมาครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นแทบทั้งเพลงเลยครับ ใช่ เป็น เรียกว่าเป็นเพลงเดบิวต์แล้วกันครับ
อืมเด
สำหรับภาษาญี่ปุ่น
เดบิวต์เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
หรือว่าหรือว่าทำทำกับทางญี่ปุ่น
กับกับ
ทำกับทางญี่ปุ่นเลย
โดยตรง
ทำมาทางญี่ปุ่นเลย
ครับ ใช่ครับ
ทีมทำเพลงทีม produce เป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยเหรอนี่
มีพี่แอมด้วยครับแล้วก็ทำกับทางญี่ปุ่นครับ
อ่าพี่แอมดูด้วย
เรียกว่า ช ช่วย เอ่อ โคกันครับ
โอ้กัน
ใช่ แล้วก็ แต่ว่าช่วงอัดเพลงก็ไปอัดที่ญี่ปุ่นเลย แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
อ่าเพลงนี้ใครแต่งอ่ะพี่แอมแต่งเหรอหรือยังไง
การ
เอ่อ ริใช้คำว่า
เป็นนัก แต่ง
ร่วม
พี่แอมแต่ง
ร่วม
แต่ง น่าจะประมาณแต่งร่วมนะครับ
แต่งร่วม
ถ้าผิดพลาดยังไงขอโทษพี่แอมด้วย นะ <laughs>
ยากไหมลูกกับการทำงาน
เพลง
part ที่แบบว่าต้องทำกับต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศอะไร
อ๋อ เรียกว่ายากไหม ผมว่าถ้ายากจะยากเรื่องภาษาอย่างเดียวครับ เพราะว่าเหมือนเวลาเราคุยกันก็ต้องมีพี่ล่ามคอยช่วยแปลครับ แต่ว่า อย่างอื่นไม่ยากเลย เพราะว่าเหมือนเราชอบ เหมือนเราใช้เสียง เสียงเพลง เสียงดนตรีในการแบบ blend เข้าหากันน่ะครับ เหมือนเรามาด้วย mood ที่ดีต่อกัน แล้วก็แบบเวลาทำงานเราก็ happy กันทุกคน
อ่า
อย่างเงี้ย แล้วมัน ส ก็เหมือนคุยกันง่ายครับ ใช่ จะติดเรื่องภาษาอย่างเดียว
spoil เพลงหน่อยได้ไหม
เพลงเพลง เพลงเออเพลงนี้โทนมันจะมาแบบญี่ปุ่นไหมมีดนตรีญี่ปุ่นเข้ามาด้วยไหม
ญี่ปุ่นเลยครับเพลงนี้คือแบบ
ญี่ปุ่นเลยเหรอ
โอ้โฮ คือถ้าเปิดที่เมืองญี่ปุ่นได้คือไม่ติด ผมว่าไม่ ไม่ติดเลยนะ เหมือนแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วในเมืองญี่ปุ่น เงี้ย เปิดเพลงเนี้ย คนจะไม่เอ๊ะว่าทำไมถึงเปิดเพลงนี้ที่ญี่ปุ่น
ว่า
อ่า
เออ เพราะเป็นเพลงญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ในเรื่องของเนื้อหาเพลงมันยากมากน้อยขนาดไหนนุนิวมันเพราะว่าเป็นร้องเป็นญี่ปุ่นมันจะสื่ออารมณ์อะไรอะไรยังไงแต่ละนักร้อง
อ๋อ จริง ๆ ก็ตอนที่ เอ่อ มีเนื้อเพลงมา ผมก็อ่านความหมายครับ แล้วก็พยายามแบบทำความเข้าใจในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตอนร้องก็เน้น happy happy เข้าไว้ครับเพลงนี้เป็น
อืม
mood แบบ
อ่าโทนมูดโทน
สวย ๆ
อ่า
น่ารัก ๆเอ่ออาจจะไม่น่ารักมาก
มือสวย
แต่ว่ามีความ happy ครับ
ไม่ได้ซึ้ง
ซึ้งไหม เอ่อ ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นครับไม่ร้องไห้ครับ <chuckles> เพลงนี้ฟังแล้วต้องมีแต่รอยยิ้มครับ
อ่า ไม่ร้องไห้ เป็นเพลงแบบ happy happy
ใช่ครับ
ช่วงปลายปลายปี
ใช่ครับ
พี่ซีมีแอบได้ฟัง
ๆฟังแล้วครับฟังแล้ว
ด้วยอ่ะอ่ะให้ขิงเลยเอาลูกอ่ะ
โอ้โห
<chuckles> ฟังแล้ว
ก็ตอนแรกว่าจะขิงก็ไม่ขิงดีกว่า
เออ
คุณมีสิทธินั้น
ยังไงคะพอฟังแล้วมันรู้สึกยังไงคะ
ถ้าให้ขิงถ้าให้ขิงเรารู้สึกว่าเป็นเพลงอย่างที่หนูบอกไว้มันดีครับไว้มันดีฟังแบบอย่างที่บอกว่ามันเป็นเพลงแบบฟังที่ญี่ปุ่นแล้วแบบว่าสบายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดถ้าจะให้ spoil ก็ไม่ได้มีแค่เพลงนี้
ว้า
ว้า
ว้าว
เขาเปิดมาขนาดนี้แสดงว่ามีหลายเพลงนู่นนี่
อุ๊ย ตายแล้ว
<laughs> อันนี้บอกเยอะก็ไม่ได้เยอะนะหนู
<laughs> อุ้ยตายแล้ว
ก็จริงครับ <chuckles>
ก็หนูก็ทำเพลงมาเรื่อยๆ
อา เดี๋ยวนี้มีอีกครับ <chuckles>
เพลงแบบเยอะเกินจนแบบว่าอันไหนจะเป็นอันไหนไม่รู้แล้วตอนนี้
ที่ทำกับญี่ปุ่นเหรอคะที่จะทำต่อไปเรื่อยๆในซิงเกิล
อ๋อที่มีอีกเป็นเอ่อ
ไทย
ซิงเกิลหนู
อีก อีกอย่างหนึ่งครับ ใช่ แต่ยัง อันนี้อุบ
นะ
เลยครับ
เอาครับอุบครับ
อือฮึอ
แต่ก็จะได้ฟังเร็วๆนี้ใช่ไหมคะซิงเกิล
ืม
นั้นยังไงครับ
ซิงเกิลนี้จะได้ฟัง
ซิงเกิลนี้ อ๋อ ซิงเกิล สำหรับซิงเกิลญี่ปุ่นครับ ก็ได้ฟังวันที่ ยี่สิบ ครับ
อ่า
ปล่อยแล้วก็รับชม เอ็ม วี ฟังเพลงพร้อมกันเลยวันที่ ยี่สิบ ครับ ผมนี่แหละ ครับ <laughs> เอ็ม วี นี้เล่นคนเดียวครับ
ไม่ได้ไม่เล่นคนเดียว
เหงาเหงาแล้วลูก
อุ๊ยเหมือน
ถ่ายที่ไหนที่นู่น
อ้าว
โพส อ๊อย
เอ้ย
สปอยล์เลยอะ
อ่าอ่า
นู่นนิวมีถ่ายที่ไหนญี่ปุ่นหรือที่ไทย
เขาร้องมาตั้งนานแล้วหนูหนู
เออ
เออ
ไทย <chuckles> ญี่ปุ่น
<laughs>
ถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
ครับถ่ายที่ญี่ปุ่นครับ
ทั้งทุกอย่างที่ญี่ปุ่นหมดเลย
ที่ญี่ปุ่นหมดเลยครับ อันนี้พูดได้เพราะเป็นเพลงญี่ปุ่น
เออ
<chuckles>
แล้วเพลงนี้จะไปจะจะโปรโมทที่ญี่ปุ่นด้วยไหมฮะนุนิว
อืม ไปครับเพราะว่า
อืม
เอ่อ อย่างช่วงต้นเดือนหน้า ใช่ เดี๋ยวผมจะมี เอ่อ ยก Dreamcatcher คอนเสิร์ตครับ ไปจัดที่ญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่น
ที่โตเกียวครับ ใช่ แต่ว่าสเกลจะเล็กลงพอสมควรเลยครับ เพราะว่าด้วยเนื่องจากกฎระเบียบของทางญี่ปุ่นว่าจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งไม่ให้เกินกี่ชั่วโมง ๆ ครับ
อ๋อ
แต่แน่นอนก็ยังมีแขกรับเชิญที่
ใช่
ไม่มี
พาพาไป
ไม่
ไม่รู้
ด้วยไหม
ได้มีแขกรับเชิ
เหมือนกันครับ
พาไปไหม
ญ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
กันกัน
ไปคนเดียวมันเหงาเลยต้องไปด้วย
<chuckles>
เออ
กัน
ก็อาจจะอาจจะมีไปแต่ไม่แน่ใจว่าวันไหนครับผม
นี่ถามใน part พี่ซี เป็นไงบ้างคะซูเปอร์ซันเออ
อ๋อซูเปอร์ซันก็ ก็มีมีหลายโปรเจกต์ครับผม ปีหน้าก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นเอ่อ spoil ยังนะ ได้แหละมั้งก็อาจจะได้เห็นแบบ อะไรใหม่ๆจากซูเปอร์ซันครับผมที่ยังไม่เคยทำกับใคร
<laughs>
ลืมไปว่าเป็นแบรนด์ตัวเอง
<chuckles> แล้วแต่
ก็เนี่ยมาแก้ก็คือคุยกับตัวเองอยู่
เฮียเลย <chuckles>
<laughs> ก็เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะมีอะไรแบบที่ยังไม่เคยทำครับผมแล้วก็อาจจะ
เออ
ทำให้ดูมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นตัวผมมากขึ้น
มีด้วยเหรอที่
ให้มันชัดมากขึ้นอะไรเงี้ย
ที่พี่ซีไม่เคยทำ
อันอันนี้ที่ทำครับ แต่เรารู้สึกว่าอยากแบบ represent ในอีกแบบที่เรารู้สึกว่าอยากจะ
อ๋อ
ทำเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไม่ถึงกับ
อืม
rebrand แต่หมายถึงว่าอยากทำให้มันมีอะไรมากขึ้นสำหรับตัวเราอะครับผม ใช่ครับผม
อืม
เห็นว่าจะมีปล่อยซิงเกิลด้วย
ใช่เครียดเลย
เครียดเลยทำไม
เอาทำไมอ่ะ
เครียดเลยเพราะว่า <laughs> คุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคาะเพลงแล้วเราเลือกเพลงแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มันเป็นซิงเกิลแรกอ่ะเหมือนเข้าใจ feel หนูแล้วมันแบบ เรารู้สึกอย่างอย่างที่บอกอ่ะเราก็ฝึกการร้องมากขึ้น แล้วก็ เอ็ม วี ก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยเพราะเป็นเพลงแรกด้วย จะให้เรียกว่าเดบิวต์มันก็ดูแปลกๆเราก็เลยรู้สึกว่าทำเพื่อความสุขทุกคนแล้วก็เพื่อความสุขตัวเองเราได้ลองทำอะไรสิ่งที่เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ปรึกษารุ่นพี่สิคะ
โอ้โฮ
ก็บอกหนูว่าอย่าเอาไปลองนะหนูไม่มีใครฟังเฮีย
เอาอย่างนั้นเลยเป็นข้อเป็นข้อหนึ่งข้อห้ามข้อหนึ่ง
แต่เอามา cover ด้วยกันได้แต่อย่าเอาไปร้องนะหนูเนาะ
อย่าเอาไปหรอก
มันไม่เหมือนกันเพลงเฮียเขาก็ต้องฟัง
เออ
เออ
ของเฮียสิ <chuckles>
<laughs> ฮะ เพราะ
ใช่ครับ เพราะมาก
เพราะมากเพราะมาก
อ่าน่าจะแต่ว่าหนูเราฟังแล้วเราฟังแล้ว
แต่ขิงว่าฟังแล้ว ในหนูการันตีหน่อยสิคะพอแค่ไหนลูก
เพราะครับ
เออเพราะว่าเพราะเพราะ
จบ
เพราะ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 อะไรเพราะเพราะ
<chuckles> เพราะ เพราะว่า คนร้องเป็นเฮียครับ
อ่
อ่
อ
า
า
า
ทุกคนกลับบ้านละ
นี่แหละ <laughs> กลับบ้านทุกคนกลับ
<laughs>
แต่ดีฮะแต่ดีเป็นเป็นเพลงที่ไว้ดีมากครับผมแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆ
บ้าน
เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วคะ
ใช่เป็นเพลงอ่าไม่ช้า medium medium
อืม
อ่า
ครับผมมีจังหวะหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
เนื้อหามาจากตัวซีเองเลยหรือเปล่า
มีมีเกินประมาณเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ดนตรีด้วยฮะ
ดนตรีด้วยก็มาจากซีเหมือนกัน
ใน part ดนตรีด้วย ใช่ครับผมเราชอบมากครับผมเราต้องรอติดตาม
ยากที่สุดของการทำซิงเกิลนี้ของซีคืออะไร
เอาไปความ
ความยากที่สุด
ร้องเพลงอะฮะ
อ่ะ
การร้องนี่แหละ
อืม
<laughs> เพราะเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็น แนวร้องที่มันมี
อืม
มันมี dynamic มากขึ้นลงอะไรเงี้ยแล้วจังหวะอะไรเงี้ยใช่
มีดามิกเยอะ
อาจอาจจะเพราะกว่า ร้องสดอาจจะแบบ เร็วๆนิดนึง <laughs> ใช่ครับผมก็รอติดตาม
เออ เออ แต่เหมือนว่าพี่ พี่ซีก็ไปซุ่มมาเยอะเหมือนกันนะเกี่ยวกับการเป็นร้องเพลงเนี่ย
จริงๆผมตระหนักมากเลยนะเวลาแบบว่าอัดอะพอไปพอถูพอไถไปได้ แต่พอมาอีเวนต์อะ
เออ
มันจะมีความเป็น ความถนัดของตัวเองอะของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามฝึกให้มันมีแบบว่า
เออ
น่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยปีนี้ครับแน่นอน
รู้สึกไหมครับว่า แน่นอน
เพราะมี
แล้วสองแล้ว
วันถ่าย เอ็ม วีแล้ว
เหลือเดือนเหลือเดือนนิดนิดนึงแล้วนะ
<chuckles> ปีนี้
ใช่
นี่กลับมา
<chuckles> ครับ
เหลือเดือนนิดนิดเลยนะ
เอฟวีเดี๋ยวกัน
ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านี่แหละครับ <chuckles>
นี่เลยนี่เลยบอกเลยเลยกดดันอยู่นี่ <laughs> แต่สนุกฮะสนุกก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรสิ่งอะไรแบบที่ใหม่ๆท้าทายดีก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะเป็น เอ็ม วี ยังไงเป็นเพลงแบบไหน แล้วก็จะถ่าย เอ็ม วี มาเป็นยังไงก็รอติดตาม แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะ เพราะว่าตัวผมชอบมาก ฟังได้เรื่อยๆ
อืม
เวลาเปิดขับรถไปด้วยอะไรเงี้ยโอ้โห เพราะแน่นอน
อืม